โอเค ขอกราบสวัสดีพี่น้องท่านทุกคนที่เคารพนะครับ วันนี้มีอยู่ผมแฮมแล้วก็ช่อง Ma Ham เช่นเดิมนะครับ อ่า วันนี้เรามีอยู่เกม Terraria นะครับผม อ่า Terraria เป็นเกมอ่าแนว Open World เนอะเหมือน Minecraft เนอะเกมนี้ก็จะแบบอ่าง่ายๆชิวๆตัดไม้ด้วย เอ็น พี ซี เกิดมาครั้งแรกนะครับ อ่า เราก็จะได้ ดาบโง่ๆอันนึง pickaxe โง่ๆอันนึง แล้วก็ขวานโง่ๆอันนึงเนาะ <laughs> ดาบนี้เราทำ damage กับ slime ไหมนะ ดูดิ สาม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  เลือด slime มีอยู่สี่สิบแล้วก็ตีสามสามสามสองสามสองสามสองสามสามสามสองสาม สองสาม โอเค เรามาครั้งแรกเนาะ เดี๋ยวหนึ่งนะ โอเค เรามาครั้งแรกให้เราทำการตัดไม้
อ่าสำหรับ Terraria นะครับ ผมลืมบอกว่าตัวที่ผมเล่นจะเป็นตัว หนึ่งจุดสี่ นะครับ ก็คือตัวเวอร์ชันใหม่ อันนี้เป็นของมือถือเนาะ แล้วก็อีกหลายๆอย่างเนาะ คืออันนี้ผมเพิ่งเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยเนาะ อะไรหลายๆอย่างก็จะขออภัยและขอโทษในที่นี้ด้วย อันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเนาะ แล้วก็อีกอย่างอีกหลายๆอย่างอ่ะ อันนี้ก็เป็นซีรีส์ร้อยวันเนาะ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ทำแค่ วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้า ง่ายๆชิวๆสำหรับผมเนาะ อ่าแค่นี้แหละ
ผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะว่าผมจะทำเป็นซีรีส์หนึ่ง หนึ่งเอ็นวันที่หนึ่งถึงวันที่หนึ่งร้อยเนาะ แต่ว่าผมจะทำแค่ครั้งแรกคือยี่สิบวันก่อนเนาะ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นสี่เอ้ยยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบแล้วก็ นั่นแหละเนาะไล่เรื่อยจนถึงหนึ่งร้อยเนาะ ไอตัวนี้ก็จะเป็น part ที่ วันที่สิบเอยวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเนาะ เราจะดูการเติบโตของผมอ่าเกมนี้ผมลืมบอกว่าผมเล่นไม่เป็นนะ ไม่รู้ด้วยซ้ำมาเล่นยังไง อย่าอย่าไอคอนนี่ก่อน เราก็ได้แอปเปิลมาหนึ่งกิน กิน อย่างเท่ อืม โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจนิดนึง เราเดินมาเรามาเจอกับไอ้ต้นไม้คู่แล้ว ต้นไม้นี้จะมีกล่องข้างบน ไอ้ทั้งบนอ่ะกล่องข้างบนจะมีอยู่สองเนาะก็จะมีตรงทางนู้นอีกทางหนึ่งแต่ว่าทำไมไม่มีดอกผมก็ไม่รู้ โอ้ของหนูว่าดีเลย อันนี้เป็นของสวมใส่เดี๋ยวใส่เลยดีกว่า นี่จะเป็นของเกาะเอาลืมไปนี่วะเรามีไฟ <laughs> จิบหมายแล้วมือลั่น อือฮะ ได้อะไรบ้างเนี่ยโอ้ ก็ ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราขุดลงต่อเลย เอาไฟไปด้วยก่อนอ่ะโอเค ถ้าเป็นต้นไม้คู่มันต้องมีอีกกล่องสิ เฮียโทโท อ๋ออ๋อ ตัวเฮียอะไรนะ โอ้ไม่ธรรมดา What เหี้ยตัวอะไรวะน่ะ เกิดอะไรขึ้นวะ อะไรอีก โอ้ย ที่นี่มันที่ไหนเอ่ย ผมต้อง เก็บหลุมศพไว้ ว้าว
สำหรับหัวใจเมื่อกี้จะเป็นตัวเพิ่ม เอช พี เลือดเนาะ ก็มีอธิบายแค่นี้แหละ สั้นๆ
ทำไมเป็นทางขาดวะ อือหือ เราเรามาสร้างบ้านกันดีกว่าเนาะ เงินนี้ตายไม่หยุดแน่ ครับครับ ผมก็หัดเล่นมาสักพักแล้วล่ะ ไปเดี๋ยวผมขอเวลาสร้างบ้านแป๊บหนึ่งเนาะ
ตอนนี้กำลังจะค่ำแล้วในโหมด Expert Zombie ทั้งโหด ทั้งเหี้ยม ทั้งอะไรเยอะแยะ ผมบอกเลยว่าตายเยอะ รอชมกันเลย
ตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้เมื่อคืนเราตายกันเยอะมาก แต่ว่าสุสานไม่รู้มันหายไปไหนเนาะ แล้วเราแล้วทีนี้ผมก็ได้ไอ้มือซอมบี้นี้มาด้วย เงียบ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  อ่า มือซอมบี้นี้สามารถ drop จากไอ้ซอมบี้ที่ว่าจะเป็น อ่า ตัวที่ว่าจะถือมือเนาะ ถือมือไว้อยู่ด้านล่างมันจะ แบบเหมือนรถไถอ่ะ เออ งั้นแหละ ทีนี้ผมเพิ่งรู้ว่าผมเอาหัวใจมาแต่ผมไม่ได้กดใช้เดี๋ยวกดใช้ก่อน สำหรับหัวใจหนึ่งดวงสามารถกดใช้ได้หนึ่งครั้ง เอ้ยหนึ่งครั้งต่อหนึ่งดวงสูงสุด กี่ดวงวะ ยี่สิบมั้งนะผมจะไม่ผิด ว่าซีรีส์เอ้ย Terraria ผมก็ไม่ไม่ค่อยได้รู้ไม่ค่อยได้เล่นเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลงเหมืองกัน อ่ะผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งอ่า ไอตัวที่ว่าเราเกิดมาแล้วเราจะมีตัวอยู่ข้างๆคือ เอ็น พี ซี Guide คือตัวนี้เนาะ เราสามารถสอบถามไอ้ของทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำได้เนาะ อย่างเช่นอ่าดอกไม้เนี่ย สามารถทำสีได้ อันนี้ทำได้ไหม บางอย่างก็ทำไม่ได้เนาะครับ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวแร่นรกเนาะก็จะเป็นไอ้อันนี้เนาะ อันนี้ผมก็ทำได้เมื่อคืนเนาะ เพราะว่า ผมอ่ะเอาบูมแมลงอ่ะที่ว่าเก็บได้เนาะ ผมก็ไปคราฟกับไอ้ดาวเนี่ยเนี่ย เออ ไอ้ดาวนี้แหละ มันก็ได้เป็นบูมแมลงนี่มา ผมก็มาใช้ก่อนเนาะ เพราะมันคืนตายเยอะมาก เดี๋ยววันนี้ผมจะไปหา สำรวจอะไรเล่นๆสักหน่อย ใครมา ว้าว ตัวนี้ก็มีประโยชน์เนาะ อ่า นี่ อันนี้คือที่ อันนี้คือที่วาร์ปเนาะ คือผมยังไม่ได้ศึกษามาว่ามันใช้ยังไง ผมรู้แต่ว่ามันจะคล้ายๆกับว่า ถ้า เอ็น พี ซี เราถูกใจหรือว่าชอบอยู่คนไหน เหมือนนะครับ เป็นความสุขของเขาอะ ถ้าเขามีความสุข เราก็จะได้สิ่งนี้มา แต่ว่าก่อนอื่น เราจะทำการซื้อเนี่ย ไอ้หมวกไฟมีประโยชน์มากตอนนี้ เดี๋ยว ขายของก่อน ทั้งหมดสาม ตัวไหนขายเยอะๆบ้างเนี่ย อืม ไม่ใช่ โอ้ อืม งั้นเราซื้อที่ตีก่อนเนาะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราเอาวางไว้เลย สำหรับบางคนที่ว่าสงสัยเนาะ ที่ผมเก็บสุสานไว้ ผมเก็บไว้ทำไม ผมไม่ได้เก็บไว้ดูเล่นเนาะ ผมมาทำเป็นไบโอสุสานเนาะ เพราะว่าตอนนี้ อ่า มันจะมีคล้ายๆกับ ไอ้กิจกรรมอะไรสักอย่างแหละ มันจะได้ตัวไอ้มินเนี่ยนมาช่วยช่วยเหลือเนาะ ไป เดี๋ยวผมไปสำรวจแป๊บนึง ตอนนี้เราก็มาอยู่ในไบโอมทะเลทรายเนาะ ไบโอมนี้นี่ ถ้าเราเจออีกาเนี่ยก็คือ เราคิดอย่างเดียวเลย หนีได้หนี ต้นเกมแม่งตีอย่างแรงเลย ตัดต้นมะพร้าวอะไรก่อน ตึ๊บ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  แต่ว่าเสียดายเนาะ แต่ก่อนนี้มันจะมีพีระมิด แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้มันมีหรือเปล่า ผมไม่ได้เล่นนานเนาะ Terraria เนาะ ผมเพิ่งกลับมาทำคลิปเนาะ ฮ่า เราเจอเพื่อนฝูงแล้ว โอ้โห ทางหน้าอีกตัวหนึ่ง เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน อือหือ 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 ต่อไป ไอตัวนี้ เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไร อาหาร โอ้ ไม่ มันไม่มีอะไรเลยทะเลทรายจบแล้ว
ผมจะไม่ให้คลิปมันยาวมากเนาะ ผมจะตัดไปตอนที่ว่าเราฟาร์มเสร็จแล้วเนาะว่าเราได้ของอะไรกันบ้าง รู้แต่ว่าผมตายเยอะแค่นั้นอะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราวางของ สำรวจของที่ได้มานะ เมื่อกี้ผมได้ไอ้ รองเท้ายืนบนน้ำมา อันนี้มีประโยชน์มาก เพราะว่ามันจะสามารถยืนบนลาวาได้ อ่า แล้วก็ ผมก็ได้ไอ้อะไรนะ ไอ้นี่นี่นี่มันคืออะไร มันคืออะไร เดี๋ยวดูก่อน อหย่างวะ มัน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 คืออะไร มันเป็นที่ตักทรายอะหรือหรือว่าไง มันมันคืออะไร <laughs> ผมผมไม่รู้เนาะ อ่า แล้วก็อย่างอื่นเนาะ ก็บางยมบางยำของก็ งั้นงั้นไม่เยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวเราเอาของจำเป็นลงไปดีกว่า ผมว่ามือดีสุดนะ เอาตัวนี้ออก คลิปนี้ก็น่าจะได้แค่ประมาณห้าวันสิบวันเนาะ เดี๋ยวเมมเต็มก่อน <laughs> ไม่ใช่ละเดี๋ยวเมมเต็มก่อน เดี๋ยว ทดสอบของก่อน
อ่าช่วงต่อไปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าผมก็วิ่งไปตายอยู่ในเหมืองเหมือนเก่าอ่ะ ไม่มีอะไรเลย พูดจริงๆกับทดสอบไอ้ อะไรก็ไม่รู้ที่ขุดทรายอ่ะ แค่นั้นแหละ ไป ตัดไปแต่ตอนอื่นเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมอ่าบ้านผมมันถึงเป็นหมอกเนาะ แล้วก็มีความมืดนิดนึงเนาะ มันไม่ใช่กลางคืนนะครับ มันเป็นตอนเช้าครับ แต่ว่าตอนนี้ผมโดนไอ้ไบโอมของสุสานปกคลุมเนาะ เพราะว่าผมตายบ่อยเกินไป อ่า มันก็จะมีผีมาด้านขวาเนาะ เอ่อ อันนี้ไบโอมสุสานเนี่ยผมจะพูดถึงข้อดีมันก็คือ อ่า ผมจะมาฟาร์มไอ้พวกหนอนเนาะ แล้วก็ไอ้หนูเอามาตกปลา แล้วก็ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะมีไอ้เหมือนใน พี ซี ไหมก็เหมือนคล้ายๆกับว่า มันเป็น ไอ้ สัตว์เลี้ยงหรืออะไรสักอย่างแหละ อ่า มันจะเป็นตัวมันผีอ่ะ อ่ะ มันก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะ ตอนนี้ผมก็วิ่งไปวิ่งมาจับนอนจับไปจับมาแค่นี้แหละ อ่ะ ตอนนี้ผมจะโชว์ความโง่ของผมไปดูนะครับ อ่า ผมไปไปรางรถไฟใช่ไหม ผมโดดขึ้นไปปุ๊บ แล้วก็ทีนี้ผมกำลังต่อบล็อกต่อบล็อกปุ๊บ อ่า โดนค้างคาวตีตีตีค้างคาวขึ้นเต็บเต็บเต็บ ปุ๊บ โดนลงไปปุ๊บ
ติดอะไร อ่า ผมเจอสุสานตัวเอง ผมขุดเงียบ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 ดูนะครับ ดูนะครับ ดู ปึ๊งหืมหืม ไอ้เหี้ยหอย หอยบะเรียบร้อย
คลิปนี้ขอจบ
โอเคครับ ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะคลิปนี้ก็จะเป็นวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้า
แต่เพียงเท่านี้เนาะจะไปต่ออี พี หน้า ไปดูสอง
ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่
ไปกัน บ๊ายบาย
ชมมาถึงตอนนี้ บ๊ายบาย